ตอนนี้อยู่ที่จังหวัด เพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีฮะ เอา ขนมมาเลี้ยงเด็กๆที่โรงเรียนนะ โรงเรียนวัดบางแก้ว จังหวัดเพชรบุรี บริเวณ โรงอาหารนะโรงอาหาร ของเด็กๆฮะ เดี๋ยวเด็กๆมาทานรอรอรอเด็กๆครับ โรงเรียนนี้ อยู่ในเขตเพชรบุรีฮะ อยู่ใกล้ๆหาดเจ้าสำราญ แหลมผักเบี้ยฮะ โรงเรียนนี้ติดกับริมทะเลเลยฮะ บรรยากาศดีมากฮะ เด็กๆที่นี่ก็มีประมาณสองร้อยห้าสิบคนฮะ วันนี้ก็ได้ผู้ใหญ่ใจบุญท่านหนึ่งนะครับ ได้อุดหนุนขนมน้องอาร์ม ก็ อยากจะเลี้ยงเด็กๆในเขตจังหวัดเพชรบุรีบ้างครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ คุณพี่สุนันทานั่นเองฮะ คุณพี่สุนันทา คนที่ เคยไป เลี้ยงอาหารผู้ป่วยบ้านหมอปลาบ่อยๆฮะ คุณพี่สุนันทาใจบุญมากฮะ ไปเลี้ยงอาหารผู้ป่วยบ้านหมอปลานี่บ่อยครั้งมากฮะ แต่วันนี้พี่สุนันทาก็ อยากจะ เลี้ยงเด็กๆบ้างฮะ โรงเรียนโรงเรียนนี้ ในเขตจังหวัดเพชรบุรีฮะ วันนี้มาคนเดียวฮะ <laughs> ฉายเดียวนะฮะ น้องอิ๋วไม่สบายฮะแม่น้องอาร์มเฝ้าอยู่ฮะ ปกติแม่น้องอาร์มต้องมาด้วยฮะวันนี้ไม่ได้มาฮะ ก็เลยต้องมาคนเดียวฮะ น้องอิ๋วไม่สบายเมื่อคืนนะฮะ พาไป หาหมอโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้ อ้วก <laughs> กินอะไรเข้าไปก็อ้วกอ้วกฮะ <laughs> เดี๋ยวไปให้หมอตรวจอยู่ฮะ วันนี้ก็เลยได้มาคนเดียวครับวันนี้ ฉายเดียวฮะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูฮะว่า มีอะไรมาเลี้ยงบ้างครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในในครัวครับ อ่าเด็กๆมาแล้ว ตอนนี้เป็นเด็กอนุบาลก่อนนะครับเด็กอนุบาล เดี๋ยวไปแจกขนมเด็กๆก่อน น่ารักน่ารัก
ไม่ใช่ฟอนต์คนเดียว
อ่า คนเดียวเอาอะไรฮะช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะ กี่ชิ้นนะครู คนละคนละชิ้นก่อนนะ อ่า ใส่เอาสีอะไรลูก เอาแบบไหนเอาแบบไหน
เอาชิ้นนี้
ฮะอันนี้นะ
ชิ้นนี้
อ๋อช็อกโกแลตช็อกโกแลตอ่า อ่าหนูมา อ่า ช็อกโกแลตนะ อ้าว ฮะ ยังไงครับสุดรอเอาอะไรลูก ชมพู โอ้โหหวานแหววเลยนะ อ้าว เอามาลูกมาลูกเอาอะไรเอาเอาเอาแบบนี้บ้างว่า
เอาช็อกโกแลตค่ะ
เอาเอาอะไรช็อกช็อกโกแลตนะชอบช็อกโกแลตนะอ่ะ
ช็อกโกแลตแมว
ช็อกโกแลตสีดำ
เอาเอาสีเอาสีชมพู
สีชมพูโอ้โหหวานแหววด้วย
บอกเขาเอาเอาช็อกโกแลตหรือเอาสีชมพู
ช็อกโกแลต
<laughs> เอาช็อกโกแลตนะครับ อ่าโอ้โห
เข้าแถวเข้าแถว
ผู้ชายชอบสีชมพู ผู้หญิงชอบสีดำเหรอ เอาอะไรสีอะไรลูก
สีชมพูครับ
สีชมพูเอาสีชมพูอีกแล้วอ๋อ นี่สีอะไร สีดำโอ้คนนี้ชายชาตรี อ่า
ไม่ต้องหมุนถือไปอย่างนั้นเลย
เอาสีอะไรครับ สีดำอ่าอ่าสีดำอ่า
เอาไปเอาขนมก่อน
อ้าว นี่สีอะไรครับ
สีชมพู
สีชมพูอีกแล้วโอ้โหหวานแหววด้วย เราเราเรารอนี่ชอบสีชมพูนะ คนหล่อนี่ชอบสีชมพูเลย อ้าวมาลูกมามามา มา มาเอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้เอาสีอะไรเอาสีอะไร หนูเอาเอาช็อกโกแลตอ่ะ
อ่ะบอก
ช็อกโกแลตนะลูกอ่ะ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 
จะเอาช็อกโกแลต
เอาสีอะไร ช็อกโกแลตนะ อืม อ่ะฮะช็อกโกแลต สีอะไรลูกสีชมพู สีชมพู
ไอเอาสีอะไรไอเอาสีอะไรคะ
อ่าชมพูสีอะไรลูกคนสวย
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอีเมาช็อกโกแลตหรือสีชมพูลูก ช็อกโกแลตอ่ะ โอ้เอา
อ่า
อ่ะเอาคนสองคนนี้ช็อกโกแลตค่ะ
สองคนช็อกโกแลตนะ อ่าอ่าช็อกโกแลตช็อกโกแลต
เดี๋ยวให้เด็กๆกิน
อ่าช็อกโกแลตอ้าวโหตัวนี้ ตัวนี้ช็อกโกแลตหมดเลย
กินข้าวให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวหนูค่อยกินขนมเข้าใจไหมคะ
<laughs> เอาเลยลูกเอาเลย
อ่ะขอบคุณอาหาร
ไหนมันชี้ให้ลุงเขาเอาไหน
อ่าอ่า
ไอ้นี่มันร้ายเห็นไหม
อ่ะมาหยิบเลยหยิบเลยหยิบ
นี่ อ่ะหยิบเลยหยิบเลย
หยิบหยิบ <laughs> ถือกล้อง
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
อืม
อาเตรียมหยิบเด็กไหม
<laughs> เด็กอนุบาลฮะ สวัสดีครับครู
อ้วนถ่ายหมดเลยถ่ายให้ป้าให้คุณยาเลย
ถ่ายหมดเลยค่ะ
อันนี้อนุบาลอะไรเนี่ย
อ่ะไม่เป็นไรเอาเหลือแค่นั้นใช่ไหมคะ ไม่มีถ่าย
อ่ามาอีกชุดละ คนเดียวฮะ <laughs> ถือกล้องด้วย ถือกล้องด้วยอ่ามาลูกอ่ามา
พอโน้ตเสร็จแล้วไปหา
ถือกล้องด้วยเลี้ยงขนมด้วยอ่านี่นี่ช็อกโกแลตของเด็กอนุบาลนะฮะ ของเด็กโตก็จะมี ครกสีหน่อยนึงนี่ เด็กอนุบาลชอบช็อกโกแลตอ่ะสีอะไรลูกสีอะไรครับ
สีช็อกโกแลต
สีชมพูโอ้โหหวานแหววอีกแล้ว อ้าว เอามาครับมาครับสีอะไรครับเอาอะไรลูกช็อกโกแลตหรือว่า
ช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตอ่าช็อกโกแลตอ้าว
ขอบคุณค่ะ
ครับ เอาสีอะไรครับ เอาชมพูโอ้คนสวยชมพูอ่า เอาอะไรครับ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล <laughs> โอ้อันนี้ช็อกโกแลตลูกช็อกโกแลตก็เรียกช็อกโกแลตอ่าช็อกโกแลตนะอ่า มาคนสวยเอาอะไรครับ
ช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตคนสวยเอาช็อกโกแลตอ่า เอาคนสวยเอาอะไรครับ
เอาช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตอีกแล้วอ่าช็อกโกแลตโอ้ช็อกโกแลตขายดี อ่า ผู้หญิงผู้หญิงชอบช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตโอ้โห ผู้ชายนี่ชอบสีชมพู <laughs> สีอะไรลูก
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอีกแล้วอ่าโอ้ช็อกโกแลตขายดีฮะ เอาอะไรครับ
เอาสีชมพู
สีชมพูอ่าหวานแหววอ่าอ่า อะไรครับคนสวย อันนี้เขาเรียกสีอะไร
สีน้ำตาล
<laughs> สีน้ำตาล <laughs> อะไรลูก
เอาสีชมพู
สีชมพูอ่าหวานแหววหวานแหววหวานแหววอ่า อ่าสีอะไรคนสวย
ช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตช็อกโกแลตอ่า ว้า อะไรครับรูปหล่อ สีอะไรครับ อ่ารูปรูปหล่อนี่มาดแมนช็อกโกแลตอ่า อ่านี่รูปหล่อเอาอะไรครับ เอาสีอะไรลูกสีช็อกโกแลตอ่าช็อกโกแลต
ครับ
อ่า ว่าไงครับรูปหล่อ
ช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตช็อกโกแลตอีกแล้วช็อกโกแลตขายดีอะ ครับขอบคุณครับว่าไงฮะรูปหล่อ สีอะไรลูก ฮะ อะไรนะชมพูโอ้โห รูปหล่อนี่เอาชมพูหวานแหววด้วยอ่า อ่าเอาแมงวันแมงวัน <laughs> อ่ะสีอะไรครับ
ช็อกโกแลต
อ่าช็อกโกแลตอ่า อ่ารูปหล่อสีอะไรครับ เอาชมพูโอ้โหหวานแหววแล้ว อ้าวสีอะไรครับ
ดำ
ฮะสีดำสีดำช็อกโกแลต เอาช็อกโกแลตไก่ <laughs> เออ อ่า มาแล้วก็จะเต็มแล้ว
ใส่หมดทั้งหมดหมดเลย
เดี๋ยวรออีกสองชุด มาทีละชุด
แต่ไม่ได้ปีแถมเลยนะ ไม่ได้ใช้
อืม อือหือ อร่อยอร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อยโอ้ เนี่ยอร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อย
นี่ไม่เติมข้าวเลยอะล่อขนม
<laughs> อร่อยอร่อย เออ เด็กเด็ก เด็กอนุบาล เออเดี๋ยวรูปรูปรอกัน อ้าวรูปรอโหจำกันได้ไหมรูปรอ อือหือ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อย นั่นแหละนั่นแหละรูปรอ เออจำกันได้ไหมจำได้ปะจำได้ปะฮะ จำลุงได้ปะ โอ้จำไม่ได้แล้วจำขนมได้ปะขนมจำได้ปะ ขนมเนี่ยเคยกินไหมเคยกินปะเออเคยกิน เออ อันนี้รูปหล่อรูปหล่อ
โปรโมทกินดีๆก็ถ่ายรูปเห็นไหมนะ
รูปหล่อมากเลย เออ ตัวนี้มีแต่คนรูปหล่อนั่นเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้มันกินไข่
โอ้นี่คนสวยคนสวย
โอ้ทำไมไม่กิน
อร่อยไหมคนสวย
โอ้ ทำไมไม่ไม่กินไข่แดงอะลูก
เออ
กินไข่แดงด้วยค่ะ
อ่ะกินเยอะๆลูกกินเยอะ
กินกินไปกินไปพร้อมกับข้าวเลย
ๆอ่าไออันนี้อนุบาลอะไรครู
อนุบาลสอง
อนุบาลสองนั่นน่ะ
อนุบาลสาม
อนุบาลสามอ๋อ
กินไอ้กิน เดี๋ยวได้กิน
เดี๋ยวยังมีปสามอีกเหรอหรือว่าอะไร
เดี๋ยวจะมีปะสองปะหนึ่งปะสองปะสามฝั่งนี้
อ๋อ
ปะนู้นปะสามปะสี่แล้วก็เด็กมอ
หนูเด็กโตนะ
เรียกอะไรคะ
อ่า
เรียกทุกวันเลยนะคะหมูก็เลือกไข่
น้ำด้วยน้ำด้วย
ไปเอาน้ำไป
มาน้ำด้วยอ่าแจกน้ำทีนี้แจกน้ำด้วยอ่ะ เอาไว้ไหนไว้ไหนอ่า อ่ามาอีกชุด อ่ะหนูน้ำ อ่ะ อ่า น้ำลูกกับน้ำน้ำ เดี๋ยวคุณครูแจกขนมก่อน <laughs> แจกน้ำก่อนอ่าแจกน้ำ
ไปกินข้างนอกช้อนเก็บช้อนเก็บ
ลูกน้ำมาน้ำมา อ้าว ดีครับ <laughs> ครูครูแจกน้ำด้วยกัน
ถ่ายให้
<laughs> อ่า
ถ่ายวิดีโอเหรอคะ
อ่า
ขอบคุณครับ
อ่าครับ
ขอบคุณครับ นู่นขอบคุณคนนู้น
ครับ อ่า ลูกอ่ะ อ่ะ เอาไปเลย อ่ะ อย่างนี้นะ อ่าครับ อ่า อ๋อสีนี้นะ อ่า สีอะไรครับ ม่วงเอาม่วงอ่ะ สีอะไรลูก ฮะ น้ำส้มอ่า อะไรลูก
ขอบคุณด้วยลูก ขอบคุณด้วยเตส
อะไรลูกสีนี้นะ สีม่วง อ่า
ขอบคุณครับเชล
อ่ะครับเด็กโตเด็กโตมาแล้ว เดี๋ยวต้องให้คุณครูไปแจกให้เด็กโตนะฮะเพราะมาคนเดียว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่า แจกให้เด็กๆอนุบาลเสร็จแล้ว อันนี้เด็กโตเด็กโตปไหนปไหนพี่
ปห้าครับ
ปห้า
ปสี่ถึงมสามค่ะฝั่งนี้
โอ้ปสี่ถึงมสาม
ขอบคุณครับพี่กอยนนท์ พี่กอยนะคะ อ๋อได้ครับ ทำ
อ่าน้ำด้วยลูกอ่ะน้ำอ่ะครับ
ครับ
น้ำส้ม
เนี่ยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณพี่จุนทาอีกครั้งนะครับ นี่ครับ ตัวตัวแทนของเด็กนักเรียน
เอาเลยนะ
ก็
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวณัฐพลนวลทอง
จะขอขอบคุณ
ประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านบางแก้ว ขอเป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนบ้านบางแก้ว ขอบคุณคุณสุนันทา ที่มามอบขนมให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านบางแก้ว ขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณพี่จุนทานะครับ วันนี้ที่ นำขนม โดนัท อ่าขนมโดนัทแล้วก็น้ำส้มนีโน่มาเลี้ยงเด็กที่โรงเรียนอะไรนะวัดบางแก้ว
บ้านบางแก้ว
วัดบางแก้วฮะจังหวัดเพชรบุรีฮะอ่า นี่เด็กโตนะฮะ เด็กโต อ่า เด็กๆน่ารักมากครับอ่าคุณครู